พักอบรมภาวนา เรื่อยมาที่วัดเลียบเมืองอุบล เกิดอุคหะนิมิตขึ้นมาในกมล ลักษณะที่มาปรากฏให้ได้ยน เป็นร่างคน นอนตายอยู่หลายเวลาจนเน่า ผุพองน้ำนองไหลออกมา มีแรงกาสุนัขมากัดกินแย่งกันไม่รู้สิ้นแยกเป็นชิ้นกระจัดกระจาย ร่างกายผุพองเน่าเหม็น ทั่วบริเวณได้เห็นยิ่งน่าเบื่อหน่าย สลดสังเวชมองดูหดหู่ไม่รู้คลาย สมาธินิมิตปรากฏที่จิตแพรวพราย ต่อไป เมื่อจิตได้ถอนขึ้นมาท่านเลยตรองแล้วลองนำไปศึกษา พิจารณา ทุกอิริยาบถไปไม่ว่าอยู่หนใดคอยใส่ใจมิได้สร้างสา จนนิมิตแห่งคนตายนั้นกลับกลายพลันเป็นวงแก้วลงตรงหน้า ท่านตามคร่ำเคร่งเพ่งโดยไม่ยอมลดลา วงแก้วพันแปรไม่มีแน่นอนสักครา ตลอดเวลาเป็นรูปร่างต่างๆกันไปลามล้น ทวีโดยไม่มีจุดหมายณแห่งใด เป็นจุดสิ้นสุดเสียทีล้วนแตกต่างอย่างมากมีภาพนิมิตนี้ไม่มีประมาณ สิ่งที่ท่านได้เห็นเกี่ยวกับนิมิตเป็นเหตุให้รู้สึกว่ามีมากมายจนไม่อาจจะนำมากล่าวจบสิ้นได้ ท่านพิจารณาในทำนองนี้ถึงสามเดือนโดยการเข้าเข้าออกออกทางสมาธิภาวนาพิจารณาไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้เห็นสิ่งที่จะมาปรากฏจนไม่มีทางสิ้นสุดแต่ผลดีปรากฏจากการพิจารณาไม่ค่อยมีพอเป็นเครื่องปรากฏยืนยันได้ว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องและแน่ใจเมื่อออกจากสมาธิประเภทนี้แล้วขณะกระทบกับอารมณ์ต่างๆที่มีอยู่ทั่วๆไปก็เกิดความหวั่นไหวคือทำให้ดีใจเสียใจรักชอบและเกลียดชังไปตามเรื่องของอารมณ์นั้นๆหาความเที่ยงตรงคงตัวอยู่ไม่ได้จึงเป็นเหตุให้ท่านสำนึกในความเพียรและสมาธิที่เคยบำเพ็ญมาว่าคงไม่ใช่ทางแน่ถ้าใช่ทำไมถึงไม่มีความสงบเย็นใจและดำรงตนอยู่ด้วยความสม่ำเสมอแต่ทำไมกลับกลายเป็นใจที่วอกแวกคลอนแคลนไปตามอารมณ์ต่างๆอย่างไม่มีประมาณซึ่งไม่ผิดอะไรกับคนที่เขาไม่ได้ฝึกหัดภาวนามาเลย ชรอยจะเป็นความรู้ความเห็นที่ส่งออกนอกซึ่งผิดหลักของการภาวนากระมังจึงไม่เกิดผลแก่ใจให้ได้รับความสงบสุขเท่าที่ควร ท่านจึงทำความเข้าใจเสียใหม่โดยย้อนจิตเข้ามาอยู่ในวงแห่งกายไม่ส่งใจไปนอกพิจารณาอยู่เฉพาะกายตามเบื้องบนเบื้องล่างด้านขวางสถานกลางโดยรอบด้วยความมีสติตามรักษาโดยการเดินจงกรมไปมามากกว่าอิริยาบถอื่นๆแม้เวลานั่งสมาธิภาวนาเพื่อพักผ่อนให้หายเมื่อยบ้างเป็นบางการก็ไม่ยอมให้จิตรวมสงบลงดังที่เคยเป็นมาแต่ให้จิตพิจารณาและท่องเที่ยวอยู่ตามร่างกายส่วนต่างๆเท่านั้นถึงเวลาพักผ่อนนอนหลับก็ให้หลับด้วยการพิจารณากายเป็นอารมณ์